สวัสดีครับภู ธัชชัยครับ
เอาแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ตุ๊บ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 ใจมันเต้นยังไงไม่รู้ โอ้ตุ๊บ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 โอ้ because of you แบบนี้ตั้งแต่น้อยก็เป็นอะไรต่อนะ ไม่แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ yeah เดินมาจากไกลดวงตา
การแรป
looking pretty ฉันก็อยากไปทักเข้ามาใกล้สักนิดดี Rosa chocolate Purse wallet Oh just tell me what you want it ตุ๊บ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 ใจมันเต้นยังไงไม่รู้ โอ้ตุ๊บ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  because of you แบบนี้กับคนอื่นฉันน่ะน้อยเปอร์เซ็นต์กับเธอฉันคนนี้ให้เธอร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
โอ้
เพราะถ้าสมมติแบบผมเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วเหมือนแบบ <coughs> ผมจะเลือกเมนใครคนก็น่าเป็นพี่อรันเนอะเหมือนแบบเขามีความเป็น daddy อะครับเออเขาแบบ
เออเหรอเหรอเหรอ
เขามีความเป็น daddy อะ
ยังไงอะยังไง
เขาดูแบบดูแลคนได้แล้วเขาก็แบบ
อืม
ดูแบบ strong strong
เออเออ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบขับรถทุกวันเลยเหมือนแบบ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนไม่ว่าเราจะเลิกงานดึกแค่ไหนพี่อรันจะเป็นคนเดียวที่แบบขับรถกลับบ้านเหนื่อยๆซึ่งแบบเขาดูแบบพึ่งพาได้เสมอเลยใช่
อ่าดูแลได้ดูแลเราได
Yeah, look at those abs, bro.
้ เออ
ไม่ตรงนี้ตรงนี้โชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้โอเค
<laughs> ทำงานหนักทำงานหนัก
เอาเป็นว่าผมเมนพี่อรันครับเพราะว่าเขาดูแบบ strong ครับ
โอเค เป็นเหตุผลที่ดีเป็นเหตุผลที่ดีนะคะ